ข้อ3นะครับ ถ้า a กำลัง3บวก b กำลัง3ลบ9คูณอยู่กับ a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก27คูณอยู่กับ a บวก b ลบ54เท่ากับ0แล้ว a บวก b มีค่าเท่าไหร่ กอไก่9ขอไข่3คอควาย6งองู12นะครับ พี่ให้เวลาน้องๆทำโจทย์ข้อนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เฉลยนะครับก็คือเวลาเจอตรงนี้นะครับเราก็ต้อง ลองสังเกตดูก็คือ มันจะมี a กับ b ใช่ไหมครับ ก็มี a กำลัง3 a กำลัง2แล้วก็มี a นะครับ ส่วน b ก็จะมี b กำลัง3มี b กำลัง2แล้วก็มี b แล้วโจทย์ก็ถามว่า a บวก b นะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจะให้เราหา a บวก b a หา a และหา b มาได้เนี่ยพี่ว่ามันก็คงจะยากเกินไปใช่ไหมครับที่จะหาทั้ง a ทั้ง b มาได้ดังนั้น เราต้องหา a กับ b มานะครับว่าคืออะไรเราต้องหา a บวก b มาเลย หรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือเราแค่คิดคร่าวๆนะครับดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราจัดรูปก่อนดีกว่า นะครับไม่ใช่จะเอาแต่หา a หา b ต้องค่อยๆจัดรูปไปดังนั้น เราก็มาค่อยๆกระจายนะครับโจทย์ให้ a กำลัง3บวก b กำลัง3มาใช่ไหม ลบ9คูณกับ a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก27คูณกับ a บวก b ลบ54เท่ากับ0ทีนี้ a กำลัง3บวก b กำลัง3ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยพี่ก็จะกระจายออกมาเป็นลบ 9a กำลัง2ลบ 9b กำลัง2บวก 27a บวก 27b ลบ54เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ a กับ b มันก็ยังเขียนสลับที่กันอยู่ใช่ไหมครับพี่ก็จะเอา a กับ b มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นการแบ่งพวกนะครับ ก็จะได้ว่า a กำลัง3ลบ 9a กำลัง2บวก 27a บวกกับ b กำลัง3ลบ 9b กำลัง2บวก 27b ลบ54เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ น้องๆก็ต้องลองสังเกตดูนะครับว่า ไอ a 3ตัวเนี่ยกับไอ b 3ตัวเนี่ยตามจริงแล้วมันคือ ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับเหมือนกันเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนจาก a เป็น b ใช่ไหมครับ ทีนี้ a กำลัง3ลบ 9a กำลัง2บวก 27a เนี่ย น้องๆลองดูสิครับว่า ไอตัว3ตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับรู้ที่มาเราสามารถที่จะรู้ที่มามันได้ไหมนะครับ ค่อยๆลองคิดดูนะครับ ทีนี้พี่จะพูดเฉลยนะครับก็คือ น้องๆจำรูปแบบนี้ได้ไหมครับ เวลา x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง3เนี่ย มันจะเกิดเป็น x กำลัง3บวก 3x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2แล้วบวก y กำลัง3ใช่ไหมครับ ส่วนโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันคือ a กำลัง3ลบ 9a กำลัง2บวก 27a ใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายเป็นลบใช่ไหมครับงั้นเรามาลองเขียนอันนี้ใหม่ สูตรอีกสูตรหนึ่งคือ x ลบ y ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ จะได้เป็น x กำลัง3ลบ 3x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2แล้วก็ลบ y กำลัง3ทีนี้ a เนี่ยก็ตรงกับ x ใช่ไหมครับ ลบก็ตรงกับลบ a กำลัง2ก็ตรงกับ x กำลัง2ดังนั้น จะได้ว่า9เนี่ยเกิดจาก3คูณอยู่กับ y นะครับ ก็เลยว่าได้ว่าให้ y เท่ากับ3นั่นเอง ทีนี้เรามาดูตรงนี้ซิมันว่ามันจริงไหมนะครับ a ก็คือ x นะครับ ก็จะได้ว่า27เท่ากับ 3y กำลัง2ได้9เท่ากับ y กำลัง2นะครับ ก็จะได้ว่า y เท่ากับ3เหมือนกันแสดงว่า เราสามารถแทน a เท่ากับ x ไปได้และแทน y เท่ากับ3ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเรามาลองหาใหม่นะครับ คือ a ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ จะกลายเป็น a กำลัง3ลบ 3a กำลัง2 3คูณกับ3นะครับแล้วก็บวกกับ 3a คูณกับ3ยกกำลัง2และลบกับ3ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็น a กำลัง3ลบ 9a กำลัง2บวกกับ3ยกกำลัง2เป็น9นะครับ9คูณ3เป็น27 a ลบ27นั่นเอง ส่วนของเราเนี่ยเราได้รูปนี้มาใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ b กำลัง3ลบ 9b กำลัง2บวก 27b ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย 54 เท่ากับ 0 ดังนั้นพี่เลยคิดว่าลบ 54 เนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งได้ พี่ก็จะทำการแบ่งนะครับ โดยแบ่งให้ a เนี่ยไปลบ 27 และแบ่งให้ b ไปลบ 27 นั่นเองนะครับ ทีนี้พอแบ่งให้ปุ๊บเราเลยได้ว่า a กำลัง3ลบ 9a กำลัง2บวก 27a ลบ 27 เนี่ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปนี้ได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็แค่เปลี่ยนจาก a เป็น b นั่นเองนะครับ ดังนั้นรูปนี้ก็จะกลายเปลี่ยนเป็น b ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3นั่นเอง นะครับ เราก็เลยได้ประโยคใหม่มาว่า a ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3บวกกับ b ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ0นะครับ ก็ย้ายข้างไปนะครับ จะได้ว่า a ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3เท่ากับ b ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับอันนี้ติดลบด้วยนะครับ ทีนี้ก็ถอดรูท3ออกมานะครับ จะได้ว่า a ลบ3เท่ากับลบของ b ลบ3นะครับ ก็ กระจายลบเข้าไปนะครับ ใช่ว่า a ลบ3เท่ากับลบ b บวก3ได้ว่า a บวก b เท่ากับ6นั่นเอง เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องไปหา a มาเลย ไม่จำเป็นต้องไปหาทั้ง a ทั้ง b นะครับ แต่แค่จัดรูปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคำตอบมันก็โผล่มาเองอย่างที่พี่บอกนะครับ ก็คือ ข้อนี้ตอบ6นะครับ ก็คือเวลาเจอโจทย์แนวนี้เนี่ยน้องก็คิดไว้เลยว่า น้องๆต้องเปลี่ยนรูป ยิ่งเจอโจทย์อย่างนี้นะครับ น้องๆดู นี่เลข9เลข27เลข54แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นเลขที่หารด้วย3ลงตัวใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย3กำลัง3อันนี้3กำลัง2ด้วย ดังนั้นเลขมันสวยงามนะครับ น้องๆก็ต้องลองคิดถึงการจัดรูปไว้ก่อนนะครับ คิดไว้เลยว่าควรจะจัดให้อยู่ในรูปไหน หรือว่าต้องใช้วิธีไหนนะครับ ทีนี้ พี่พูดถึงการยกกำลัง3อีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลา x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง3เนี่ย มันจะเป็น x กำลัง3บวก 3x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2แล้วก็บวก y กำลัง3แต่ถ้าเป็น x ลบ y กำลัง3เนี่ย ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ จะเป็นบวกลบบวกลบ ทีนี้ x กำลัง3บวก y กำลัง3ก็สามารถที่จะจัดรูปได้นะครับ เป็น x บวก y คูณอยู่กับ x กำลัง2ลบ xy บวก y กำลัง2ส่วนอันนี้ x กำลัง3ลบ y กำลัง3เนี่ย จะเท่ากับ x ลบ y คูณกับ x กำลัง2บวก xy บวก y กำลัง2นะครับ อันนี้ก็คือ4สมการที่ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยจำให้ได้นะครับ เพราะว่าโจทย์เนี่ยมันอาจจะให้มาเป็นตัวไหนมาก็ได้นะครับจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ดังนั้นถ้าน้องได้ตัวนี้มาน้องๆก็จะสังเกต จำได้ว่าอ๋อมันคือตัวนี้นั่นเองนะครับก็เปลี่ยนรูปไปเปลี่ยนรูปมาได้นะครับ ที่ให้เวลาน้องๆจดนะครับ ก็จบข้อ3นะครับไปน้องจำสูตรพวกนี้ให้ได้ด้วยนะครับ